ไปต่อกันที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีกันบ้างนะครับ นั่นคือกิจกรรมงานบุญของวัดพุทธไฮบรอนครับ จัดพิธีบูชาข้าวพระและพิธีถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา โดยมีการถ่ายทอดสัญญาณไปทางระบบซูมออนไลน์ด้วยครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ สอง ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ เวลา สี่นาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นของประเทศเยอรมนี ณ วัดพุทธไฮบรอนครับ จัดพิธีบูชาข้าวพระ โดยท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะประกอบพิธีบูชาข้าวพระพร้อมกับวัดพระธรรมกายประเทศไทย ผ่านสัญญาณการถ่ายทอดสดจากสถานี จี บี เอ็น จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำปล่อยสัตว์ปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทานครับ กล่าวคำอาราธนาศีลห้า กล่าวคำถวายภัตตาหาร กล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถานะครับ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มาสั่งสมบุญร่วมกันภาคค่ำได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเย็น สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร และรับฟังธรรมจากพระอาจารย์ เพื่อเป็นการ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ในการสร้างบารมีต่อไปครับ